เรื่องของการจับกุมยาเสพติดกันบ้างครับ ทางด้านของตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ได้มีการจับยาบ้าเกือบ 500,000 เม็ดพร้อมกับผู้ต้องหา 2 คนในพื้นที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 334 อำเภอแม่อายนะครับ พันเอกไมตรีศรีสันเทีย เสนาธิการกองกำลังผาเมืองร่วมกับหน่วยทหาร แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาเสพติด โดยเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ได้สืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด โดยใช้วิธีซุกซ่อนมากับพืชผลทางการเกษตรนำมาเก็บไว้ในบ้านเช่าแห่งหนึ่ง พื้นที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้บูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจปปส และฝ่ายปกครองอำเภอชัยปราการครับ เข้าไปตรวจค้นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ หมู่ที่ 5 ตำบลศรีดงเย็น อำเภอชัยปราการครับ
ซึ่งจากการตรวจค้นนะคะ ก็พบชายหญิงจำนวน2คนอยู่ภายในบริเวณบ้านพักแสดงท่าทีมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าไปตรวจสอบ พบกระสอบบรรจุกระเทียมจำนวนมาก ซึ่งแต่ละกระสอบมีน้ำหนักไม่ใกล้เคียงกัน และมีลักษณะผิดสังเกต จึงได้เข้าขอตรวจสอบภายในกระสอบ พบยาบ้าปะปนอยู่ในกระสอบจำนวน 499,400 เม็ดจึงได้จับกุมผู้ต้องหาทั้ง2คนพร้อมของกลาง และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่สายข่าวเขาแม่นนะในเรื่องนี้นะครับ
ใช่